สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Funny Comment คอมเมนต์สนุกสนานกันอีกแล้วนะครับผม ในตอนนี้นะครับเราได้ทำอีเวนต์ใหญ่ของ Green Lantern ไป ซึ่งอีเวนต์นั้นกินเวลานานมากครับผม ในตอนนี้เนี่ยผมก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้นจะได้ดูอีเวนต์นั้นแล้ว และผมก็กำลังอินกับ Green Lantern อยู่เลยครับผม ผมก็เลยถามท่านผู้ชมไปว่า ถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสเลือกใส่แหวน Lantern หนึ่งสีเนี่ยท่านผู้ชมนั้นจะเลือกใส่สีอะไรกัน และในตอนนี้นะครับเราก็ได้เลือกคำตอบของท่านผู้ชมมาแล้ว และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ เรามาเริ่มฟังชาว Comic World กันเลยดีกว่าครับ ว่าเขาอยากใส่แหวนสีอะไร สีชมพูสิครับผมความรักชนะทุกสิ่งแหมอันนี้มาแนวโลกสวย อันนี้ก็พอกันครับผมแต่ผมรักคนนี้มากๆเลย เอาแหวนสีชมพูครับ จะได้ทำให้คนมารักช่อง Comic World แต่เอาจริงๆนะไม่ต้องทำหรอกคนเขาก็รักกันอยู่แล้วอะคือช่องมันดีอะนะอีอีสีแดงครับผมอยากให้เพื่อนทะเลาะกัน อันนี้เพื่ออะไรวะเนี่ยมึงเอาไปก่อม็อบดีกว่าธรรมกายกับ DSI เนี่ยไปจัดการเลยนะแหวนสีแดงให้มันตีกันเลย สีม่วงครับผมจะได้แปลงร่างไปอัดตูดหม่อน สีม่วงก็คือสีเดียวกับสีชมพูนั่นแหละไอสัตว์แต่ทำไมต้องอัดตูดกูวะอันนี้นี่หนักกว่าอัดตูดอีก สีดำครับผมจะอัดพี่หม่อนจนตาย อัดตูดจนตาย หนักกว่าเดิมอีกครับผม และมันก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เป็นเรื่องอะไรกับอัดตูดกูมาก คนนี้ก็ต่อครับผม สีแดงครับ จะเสกไอ้นั่นไปใส่ตูดแล้วด้วยความโกรธจะได้อัดแรงๆ รุนแรงดีครับผมเอาให้ตูดพังไปเลยไหมล่ะ ยังไม่จบนะครับสำหรับมหากาพย์อัดตูดเนี่ย มึงจะเอาทุกสีมาอัดตูดกูเลยไหม สีเขียวครับผมจะสร้างดิวโดมาอัดตูดพี่มอน เอาเป็นว่ากูคงโดนอัดตูดจากทุกสีอะส่วนคนนี้นี่หนักกว่าเดิมอีกครับผมไม่ใช่แค่อัดตูดนะ มาฆ่ากูเลย เอาสีดำครับจะเอาไปฆ่าพี่หม่อน คือเอาตรงๆนะกูอยากรู้จริงๆเลย ชาติก่อนกูไปทำกรรมอะไรมาเปล่าวะ มีแต่คนอยากอัดตูดกูไม่ก็ฆ่ากู เสียใจนะเนี่ย คนนี้มาแนวโลภๆนะครับผม เอาสีส้มครับเก็บไว้คนเดียวไม่แบ่งใคร ไม่ชอบใครก็ฆ่ามัน ส่วนคนนี้มาแนวอาภัพรักนะครับ สีฟ้าครับผมหวังว่าจะได้เจอแฟน แต่มีความหวังนะครับว่าวันหนึ่งจะเจอคนที่รักเรา สีขาวครับผมจะชุบชีวิตชาวบ้านบางระจันมาสู้กับพม่า เดี๋ยวก่อนนะ ยุคนี้มันยังมีสงครามอีกเหรอวะ มึงไม่ต้องเอามาชุบบางระจันก็ได้ปะวะ เดี๋ยวนี้เขาก็เลิกทำสงครามกันไปนานแล้วไหมล่ะ คนนี้นี่น่ารักมากเลยอะสีฟ้าครับผมจะเป็นกำลังใจให้พี่หม่อนมาทำคลิป ให้ความหวังพี่หม่อนมาทำคลิปดีๆต่อ แต่คงไม่มีใครสุดเท่าคนนี้แล้วล่ะครับ สีเขียวครับผมควันเต็มห้องเลย แหมอันนั้นไม่ใช่แหวนแล้วมั้งสีเขียวเนี่ย อย่างอื่นแล้วมั้ง โอเคครับผมเราก็ขอจบคลิปในวันนี้แค่นี้แหละครับคำถามในครั้งต่อไปเนี่ย เราจะไปจับประเด็นร้อนที่กำลังมีอยู่ในข่าวเลยครับผมอยากรู้ครับว่าท่านผู้ชมชาว Comic World นะครับ คิดยังไงกับวัดธรรมกายคำตอบคอมเมนต์กันมาได้ทุกรูปแบบนะครับผมใส่กันมาได้เต็มเลย และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็บอกกันมาได้เลย วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน ขอให้มีความสุขกับการดู Funny Comment และ Comic World